ยอมรับได้ยากนะ กับบางเรื่องที่เปลี่ยนไป บางทียังไม่ทันเข้าใจเลยว่าทำไม ใครบางคนที่เคยรักกันถึงไม่เหมือนเดิม บางครั้งก็ต้องมีเวลาในการเยียวยาความรู้สึก จะให้เข้าใจเลยทันทีคงเป็นไปไม่ได้ คนรักกัน แต่มาวันนี้เมินเฉยใส่กัน คนเคยห่วงใยกัน แต่ตอนนี้ไม่ใส่ใจกันเลย คนที่จริงใจต่อกัน แต่เลิกจริงใจกันอีกต่อไป เริ่มจากอะไรที่เปลี่ยนไป แต่ทุกอย่างมีเหตุผลของมันเสมอ เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ หากสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ คือประสบการณ์ที่ต้องทำความเข้าใจ ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ผ่านเรื่องราวที่สำคัญต่อจิตใจ รักที่เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ที่แย่ลง และทุกสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อความรู้สึก จงเข้าใจมัน แม้จะเจ็บปวดสักแค่ไหนก็ตาม ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นเสมอ ช้าหรือเร็ว ดีหรือร้าย หากเป็นสิ่งที่ต้องพบเจอ ก็หลีกหนีมันไปไม่พ้นหรอกนะ เมื่อถึงเวลาต้องพบเจอ ก็คือเวลาที่ต้องเรียนรู้มัน ตั้งใจเรียนรู้ เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ จะได้ไม่ต้องกลับมาพบเจอ แบบเดิมๆอีกต่อไป จบมันซะตั้งแต่วันนี้ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมนะ